สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ไม่ต้องแปลกใจไปนะคะ ว่าวันนี้มาเฟียพาคุณผู้ชมมาทำอะไรและที่ไหน แต่ที่แน่ๆค่ะ วันนี้มาเฟียไม่ได้มาคนเดียว เพราะมาเฟียมีแรปเปอร์ร่างใหญ่ใจดีมากับมาเฟียด้วย แต่ว่าพี่เขาอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวมาเฟียขอโทรหาก่อนนะคะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลอยู่ไหนเนี่ย
ค่ะอยู่ข้างหน้าแล้วค่ะพี่เดี๋ยวหนูเดินเข้าไปแล้วนะคะทำอะไรกันอยู่คะ
โอ้ยอยู่กันครบแล้วเข้ามาเลย
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวหนูตามเข้าไปนะคะ ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามกันเข้าไปข้างในเลยดีกว่าค่ะ ตามมาเฟียมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่กอฟสวัสดีค่ะพี่
อ้าวน้องเฟียสวัสดีครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เหตุผลที่คนสร้างปืนบนโลกที่เป็นสากลเพื่อล่าอาณานิคมเพื่อล่าสัตว์ล่าคนผู้นำที่เผด็จการใช้กระสุนปืนสถาปนาตนแต่ปืนไม่ได้ฆ่าคนเพราะคนต่างหากที่ฆ่าคน
เหตุผลที่กระสุนปืนทะลุร่างคนในพฤษภาคมเพราะความรัก
มา
โอ้ไปไหนมาเนี่ย
ทำไมถึงนัดหนูมาที่นี่ล่ะคะแล้วทำอะไรกันอยู่คะเนี่ยของเต็มไปหมดเลย
กำลังวันนี้เนี่ยมาเฟียพี่ว่าจะพาเพื่อนๆมาเล่นดนตรีให้น้องๆดู
อ๋อ
ก็นี่ก็เลยกำลังเซ็ตเครื่องกันอยู่
อ๋อของเยอะ
เอามาเฟียมาคุยกันก่อนมาคุยกันไปไหนมา
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ก๊อฟคะหนูว่าเดี๋ยวเราไปคุยกันตรงนู้นดีกว่านะคะ
ตรงนู้นเหรอไปใส่หัวมาเร็ว
<laughs> ค่ะวันนี้พี่ก๊อฟมาทำอะไรที่นี่คะ
ก็ว่าจะมาเนี่ยครับก็ชวนเพื่อนๆมาเล่นดนตรีแล้วก็เอาของให้น้องๆที่เป็นผู้ป่วย
การทางสมอง
พิการทางสมองใช่
ปวดทางสมอง แล้วปกติเนี่ยพี่ก๊อฟเนี่ยนอกจากมามอบเสียงเพลงให้น้องๆฟังแล้วเนี่ยพี่ก๊อฟยังมีกิจกรรมอย่างอื่นทำให้น้องหรือว่ามีอะไรมามอบให้น้องๆไหมคะ
ก็วันนี้ก็เอาขนมเอาผ้าอ้อมอะไรอย่างงี้มาแต่ว่า
อ๋อพวกของบริจาคให้น้องๆเนาะ
ใช่แต่จริงๆเนี่ยพวกพี่เคยไปกันมาหลายที่แล้ว
อืม
ก็เคยไปไหนกันมาบ้างนะไอ้
ที่ไหนคะ
ก็มีที่โรงพยาบาลไปร้องเพลงให้ทหารผ่านศึกภาคใต้มา แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็อุ้ยอีกเมื่อ 7-8 ปีแล้วก็มีอีกนะ
ใช่ลง
ให้น้องเขา
เด็กกำพร้าที่ปากเกร็ด
เด็ก
อ่า
ใช่
กำพร้า
ใช่
ก็ไปเล่นด้วยก็ไปเลย
และที่ไหนที่พวกพี่ๆเนี่ยประทับใจแล้วแบบไปบ่อยที่สุดชอบที่สุดทำกิจกรรมอะไรให้น้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวผมนี่จะไปโรงพยาบาลทหารเนี่ยครับบ่อยโรงพยาบาลพระมงกุฎ
อืม อ๋อพระมงกุฎอยู่แถวนี้เองเนาะไม่ไกลใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่พระมงกุฎ
ร้องอะไรก็ว่ากันไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ พี่เขาก็นอนอยู่ไม่รู้เราไปรบกวนหรือเปล่า <laughs> ไม่หรอกไม่หรอกแต่ว่าพี่ๆเขาคงอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดว่าใจอ่ะมันเหมือนคนไปเยี่ยมอ่ะเนาะมันก็
เรากลัวเสียงดัง ค่ะ ใช่ใจก็จะแบบดีใจอบอุ่นแล้วพี่ๆนั่งกันเต็มตรงนี้เลยค่ะอยากทราบว่าพี่ๆเป็นใครเป็นยังไงเป็นอะไรกันคะนั่งเป็นครอบครัวสมาชิกเต็มแคร่ขนาดนี้
อบอุ่นใช่ <laughs> สมาชิกวงครับก็ภูมิใจแนะนำก่อนเลยครับกับน้องมาเฟียครับพี่มาเลเรีย
ค่ะ อ๋อ
ใช่ ครับผมกล้าวสุขตระกูล62ครับ
อ่า ทำอะไรทำอะไรทำอะไรนะผม
ก็ ตอนนี้เพิ่งเรียนจบแล้วเป็นแรปเปอร์ให้กับวงตระกูล62แล้วก็เป็น hype man ส่วนตัวให้กับเพื่อนผมครับ FuckingHero ครับ
ครับเอาคนต่อไปเลยครับ
ผมชื่อเอกนะครับผมเป็นเพื่อนสนิทกับ นักดนตรี
<laughs> ตำแหน่งเป็นเพื่อนสนิทอ่ะ
เพราะว่าจริงๆผมไม่ได้อยู่ในวงนี้แต่คือมาวันนี้มาช่วยเกสเป็น
พี่เอกนี่เขาจะถนัดใช้พวก iPad เล่นดนตรีนะครับพวก การเคาะกลองครับตลกตลกนะ
ไม่ใช้นิ้วเก่งครับเป็นคนที่ใช้นิ้วเก่งมาก
<laughs> ก็ใช้เล่นกีตาร์หรืออะไรอย่างนี้คนต่อไปครับผม
ครับชื่อเต้นะครับเป็นดีเจให้กับ FuckingHero ครับ
พี่เต้นี่มีโอกาสได้ใช้ iPad ในการทำดีเจไหมครับ
ว้าว
ก็มีพวก iPad กับ iPhone จะเป็นส่วนใหญ่นะครับ iPhone จะมีพวกโปรแกรมดีเจใช้จะเยอะช่วยในการทำงานนอกสถานที่ได้เยอะมากตอนนี้
ครับผมอ้าวสองคนข้างหลังครับ <laughs>
ท่านี้
ก็
Baby DJ
ผมเป็นนักร้องนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นแรปเปอร์นะครับ
ครับผม
พูดเลยครับ
ครับชื่อไอซ์ครับ
ครับ ผมชื่อสุครับ พูดแค่นี้ครับ
พี่ไอคะหนูขอให้พี่ไอแบบแนะนำตัวแบบรองแรปเลยได้ปะ
อ่า
นิดนึงโชว์ของนิดนึง
ได้หนึ่งขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย
นิดนึงนิดนึง
One two three สวัสดีผมไอซี่แมนแล้ววันนี้ไม่มีแฟนเลยมากับเฮีย เล่นงานนี้เสร็จจะไปพี่ผมจะไปไหนแต่ไม่ไปลงเบียร์ พวกเรานั้นก็วงทนงบอกกันตรงๆพวกเราไม่มีเมียขอบคุณมาก
โอ้ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ผมไม่รู้จักนะครับผมไม่รู้จักนะครับ
ลองกันมาอย่างเงี้ย
คือถ้าเป็นการ์ตูนนะเหงื่อเม็ดเป้งจะผุดอยู่ตรงนี้ เอาแนะนำตัวเองหน่อยครับแนะนำตัวเองหน่อยแนะนำตัวเองให้พวกเราฟังหน่อยครับ
โอเค ค่ะสำหรับหนูนะหนูชื่อมาเฟียค่ะสวัสดีพี่ๆทุกคนค่ะ
ครับผม
<laughs> มาเฟียทำอะไรในวงครับ
มาเฟียเหรอคะเป็นหางเครื่องค่ะเดี๋ยวมาช่วยเต้น
<laughs> ขอหน่อยขอหน่อยหาเครื่องขออนุญาตหน่อยครับ
ขอค่ะมีหางเครื่องผู้ชายแบบพี่กอบแบบเต้นกับหนูบ้างได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวหาเครื่องผู้ชายพี่ส่งพี่จุกครับครับ
One two three four ตาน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 าตาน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 า
ข้างหลังนะข้างหลังนะ
แล้วพี่ๆเตรียมของให้น้องๆแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ร้องเพลงเรียบร้อยหรือยังคะตอนนี้
ยังเลยมันก็มาเฟียลากพี่มาคุยที่นี่เนี่ย้เมื่อกี้กำลังจะเสร็จแล้ว
โอ เดี๋ยวใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะแล้วก็พร้อม
เดี๋ยว พร้อมเปิดพร้อมลุยเลย
ลุยเลยเปิดคอนเสิร์ตเปิดปาร์ตี้กันเลยเนาะ
ครับ ครับผม
แต่ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปร้องเพลงให้น้องๆฟังนะคะมาเฟียก็อยากจะพาคุณผู้ชมค่ะไปชมร้านไอบีนะคะสาขาใหม่ที่เปิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะไปตามชมกันเลยค่ะ
โอ้ยของเขาดีจริงๆครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะมาเฟียก็อยู่ที่หน้าร้าน iBeat by Com7 ค่ะ ซึ่งเป็นงาน Grand Opening นะคะ ที่เปิดตัวร้าน iBeat ค่ะ เป็นที่เดียวและสาขาแรกนะคะ ของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยค่ะ ค่ะและที่เพิ่งผ่านมานะคะ มาเฟียก็เพิ่งไปเป็นสาวฮาร์เลย์ค่ะซ้อนท้ายกลุ่มพี่ๆบิ๊กไบค์นะคะชมรอบเมืองเลยค่ะ เห็นทางด้านหลังไหมคะคนเยอะเต็มไปหมดเลยมาดูดีกว่าค่ะว่าในร้านไอบีที่จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยมีอะไรกันบ้างค่ะตามเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้เป็นทำอะไรกันอยู่คะเป็นบูธอะไรเอ่ย
อันนี้เป็น photo booth ค่ะ
อ๋อ photo booth แล้วมีความพิเศษยังไงคะ
ก็จะใช้กล้องของ iMac อะค่ะเป็นตัวถ่ายรูปแล้วก็สามารถปริ้นออกมาได้เลยรับรูปได้ทันที
ค่ะ อ๋ อปริ้นได้เลยอ๋อรับดูได้ทันทีแล้วคือลูกค้านี่เดินเข้ามาก็สามารถเข้ามาถ่ายรูปและรับดูได้ทันทีเลยใช่ไหมคะ
ใช่
ในงานเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างอีกคะพี่
อันนี้ก็จะมีเป็นบูธเกมนะคะเล่นเกมผ่าน iPad 2อะ
อ๋อเป็นบูธเกม ก็คือเราเล่นผ่านจากตัว iPad ตรงนี้
ใช่
ค่ะและทางหน้านี้ค่ะที่เป็นตู้กล่อง black box เนี่ยคือทำอะไรได้อะคะตอนนี้
ตัวนี้จะเป็น clip box ไว้สำหรับอัดวิดีโออะค่ะเป็นการอวยพรให้ทางร้าน
อ๋อ อย่างนี้ต้องขออวยพรสักหน่อยแล้วมาเปิดร้านนะ ขอให้ขายดีๆเฮงๆนะคะต้อนรับกับตรุษจีนด้วยแล้วก็ Happy Chinese New Year ค่ะขอบคุณค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะแต่ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าภายในร้านเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ สวัสดีค่ะอยากัให้พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีคร บ สวัสดีครับผมชื่อนายธนากรคุณาพรหมครับชื่อเล่นชื่อท็อปครับผม
ค่ะงั้นขอเรียกว่าพี่ท็อปแล้วกันเนาะ
ครับผม
เห็นว่าในร้าน iBeat ที่นี่นะคะของที่ร้อยเอ็ดเนี่ยเปิดเป็นสาขาแรกอยากทราบว่าที่ร้าน iBeat แห่งนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
อย่างต้นนี้นะครับผมจะเป็นมุมของ
ค่ะ
iPad ครับผมตัวนี้เป็น iPad 2 ใช่
อ๋อตัวเจ้าตัว iPad ที่กำลังนิยมกันมากๆเลยนะคะตอนนี้ทุกคนต้องมีค่ะเจ้าตัว
ใช่ครับผม
iPad
ส่วนมุมด้านนี้นะครับผมจะเป็นพวก
ค่ะ
MacBook Pro นะครับผมตัวนี้
มีหลายไซส์หลายขนาด
ใช่ครับผม
แล้วมาดูทางด้านนี้ดีกว่าค่ะว่ามีอะไรน่าสนใจอีกคะพี่ท็อป
ก็จะมีเป็นพวกเคสของ iPhone นะครับผมตัวนี้ก็คือจะมีหลากหลายรูปแบบให้เลือกไม่ว่าจะเป็นพวก Angry Bird ใช
ค่ะ อ๋อมี Angry Bird ด้วยแล้วก็มีตัวโมชที่กำลังนิยมกันเนาะ
่ ใช่ใช่ครับผม พวกนี้ก็จะเป็นของเคสของ iPad ครับผม
ค่ะอ๋ออันนี้ก็สวยนะคะเนี่ยสีแดงสี
ใช่ครับผม สีแดง
ชอบมากเลยค่ะสีแดง
มีสีแดงสีส้มแล้วก็สีดำด้วยครับตัวนี้
ดูทางด้านนี้ดีกว่าค่ะ ว่ามีเจ้าตัวใหม่ล่าสุดเลยเพิ่งออกมาเมื่อต้นเดือนเอง
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็น iPhone 4S ครับผม
4S นะคะนี่เจ้าตัวนี้
ครับผมตัวนี้จะมี สองสีด้วยกันคือสีดำกับสีขาวครับ
สีดำกับสีขาว แต่ที่ตอนนี้ก็มีโชว์คือสีดำ
ใช่ครับ
เจ้าตัว iPhone 4S เนี่ยมันพิเศษยังไงบ้างคะ
พิเศษตรงที่ว่าระบบปฏิบัติการที่มาใหม่เนี่ยจะเป็นiOS 5 ครับผม
อ๋อ iOS 5
ครับแล้วก็เป็น CPU ก็เป็นตัวใหม่เช่นเดียวกัน จะเรียกว่าชิป Apple A5 เป็น Dual Core ความเร็ว1 GHz ครับ ตัวนี้
อ๋อ
เร็วมากเร็วพอๆกันกับ iPad เลย ที่สำคัญกล้องก็ยังชัดด้วย จากกล้อง iPhone 4 ตัวเดิมเนี่ยจะกล้อง 5 ล้าน แต่ตัวนี้เป็นกล้อง 8 ล้านครับ
8 ล้านชัดนี่ส่องแล้วเห็นสิวเลยหรือเปล่า
ใช่ ชัดมากครับใช่ครับผม มาพร้อมกับ iCloud ด้วยครับผม
อ๋อ iCloud เนี่ยตัวนี้ดังมาก ๆ เลยแอบไปอ่านมาหลายจากหลายสำนักแล้วว่าเจ้าตัว
ใช่
iCloud เนี่ยสำคัญแบบกลายเป็นเหมือนกิมมิคของตัวเจ้าตัว iPhone 4S เลย
ใช่ครับผมลูกค้าสามารถเหมือนคล้ายๆแบบว่าฝากข้อมูล
ฝากข้อมูลเป็น Memory ส่วนตัวนะคะเก็บไว้
เก็บไฟล์พวกใช่รูปภาพเหมือนใช่5กิกเขาให้ใช้5ฟรี 5กิกครับผม้
5 กิกโอ ให้ฟรี 5 กิกเลยโอเคค่ะ
ครับ
เราขอไปดูทางด้านนู้นดีกว่าค่ะ
มีแบตเตอรี่สำรองครับผม
อ๋อแบตเตอรี่สำรองของเจ้าตัว iPhone เวลาจะไปชาร์จที่ไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ครับผม ครับ
อ๋อนี่คือเป็นกรอบเลยเหรอะคะพี่
ใช่เป็นเหมือนเคสด้วยในตัวแล้วก็เป็นแบตเตอรี่สำรองด้วยในตัวครับผม
อ๋อ เป็นเหมือนเคสและแบตเตอรี่
ใช่
สำหรับวันนี้นะคะที่เปิดเป็นสาขาแรกสาขาเดียวของจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ย มีความพิเศษยังไงบ้างคะสำหรับร้าน iBeat ที่นี่
วันนี้ก็คือถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านไหนที่มาร่วมงานเนี่ยก็จะมีของพรีเมียมแจกครับจะเป็นถุงผ้ากับเสื้อครับผม
อ๋อ เสื้ออย่างที่พี่ใส่อยู่หรือเปล่าคะ Amazing Experience อ๋อ
ใช่เป็น Mac Amazing Experience ครับผม
เสื้อสวยเลยค่ะ หนูก็แอบเล็งไว้อยากได้เหมือนกันยังไม่เห็นมีใครเอามาให้หนูสักถุงเลย เดี๋ยวขอแอบสักถุงได้ไหมคะ
ได้ครับ ได้
โอเค
ครับผม
ก็สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ท็อปมาก ๆ เลยนะคะที่มาแนะนำร้าน
ครับผม
iBeat by Com7 ที่สาขาที่นี่นะคะ ที่จังหวัดร้อยเอ็ดที่เปิดเป็นสาขาแรกเนาะ
ครับผม ครับผม
ก็ขอแสดงความยินดี congratulation มาก ๆสำหรับสาขาแรักนะคะขอให้ขายดี
คร บขอบคุณครับ
ๆ นะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ไหนๆวันนี้นะคะมาเฟียมาที่นี่แล้วก็อยากจะทำกิจกรรมพิเศษพิเศษค่ะ อยากจะเก็บภาพถ่ายรูปนะคะ ภาพความประทับใจให้ครบ101ภาพสมกับชื่อจังหวัดเลยค่ะ ก็ยังไงซะรูปแรกก็ขอเริ่มที่นี่กันเลยดีกว่า ตามมาเฟียมาถ่ายกันเลยดีกว่าค่ะ ไหนๆซะนะคะ วันนี้มาเฟียก็มาคนเดียวแล้ว ก็เดี๋ยวแอบถ่ายรูปตัวเองเนี่ยส่งให้บัวดูหน่อยดีกว่า จะได้ให้บัวอิจฉาเล่นๆว่ามาเฟียแอบมาเที่ยวร้อยเอ็ดค่ะ ถ่ายรูปสวยๆเงี้ยก็ต้องแชร์กันหน่อยใช่ไหมล่ะคะ เดี๋ยวมาเฟียเนี่ยจะแชร์ให้บัวดูค่ะ ผ่านแอปพลิเคชันที่มาเฟียเพิ่งรู้จักแล้วก็กำลังติดมากๆเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือแอปพลิเคชัน Pad ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะเช็คอินในสถานที่ต่างๆนะคะ อัปเดตตลอดเวลาค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนทำอะไรเนี่ยก็จะ real time ตลอดเวลาเลยค่ะ ไงเดี๋ยวส่งเลยดีกว่าค่ะ ส่งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะดูซิว่าบัวเนี่ยจะอิจฉามาเฟียหรือเปล่าที่ได้มาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ดคนเดียวเนี่ย ตอนนี้นะคะมาเฟียอยู่ที่บึงพลานชัยค่ะ ก็ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะคะ มาเฟียก็จะมีสัญญาณ TrueMove H 3G+ อยู่กับมาเฟียตลอดเลยค่ะ ตอนนี้นะถ่ายรูปได้เยอะแล้วมาเฟียขออัปโหลดรูปสวยๆเนี่ยผ่านทาง Facebook ให้เพื่อนๆได้ดูกันหน่อยดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะมาเฟียก็ได้รูปภาพทั้งหมด รูปภาพที่แสนประทับใจมาทั้งหมด 101 ภาพแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวมาเฟียจะมาทำเป็นสไลด์โชว์นะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ ก็แค่ ดูเลือกภาพก่อนว่ามาเฟียชอบภาพไหนบ้าง อย่างเช่นภาพนี้ ภาพนี้ก็สวย ภาพนี้ก็สวย สวยหมดทุกภาพเลย อันนี้เอาทุกภาพเลยดีกว่า ก็ครบ101 ภาพพอดี แล้วก็จะมาทำเป็นสไลด์โชว์นะคะ ก็กดที่ create slide show ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสไลด์โชว์ของมาเฟียเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะมาเฟียก็ได้ทำภารกิจของมาเฟียสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ถ่ายรูปภาพความประทับใจนะคะ ครบ 101 ภาพสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากจะแวะมาชมร้าน iBeat by Com7 ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็อย่าลืมแวะมาเยี่ยมชมกันนะคะสำหรับวันนี้มาเฟียลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับกับผมคณะ ฟักกลิ้งฮีโร่ นะครับมีความภูมิใจและดีใจมากที่จะได้มาเกิดคอนเสิร์ตที่นี่ใช่ไหมครับผมเอาละครับทุกคนพร้อมหรือเปล่าครับ มีแขกรับเชิญครับ น้องสแตมครับ วันนี้จะอยู่กับเราบนเวทีนะครับจะอยู่กับพี่จุกไปเรื่อยๆนะครับดีเจครับอย่างนั้นมอบให้นะ เฮ้ย ตุนรอเดี๋ยวพี่แรป ยังไงถ้าเต้นโอ้เย่ too much so much very much อยู่ฟ้าฝนเป็นใจเจิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัดแรกๆก็ดูงั้นๆแต่ดูอีกวันน่ารักใช่ไหม love scene นางเอกเขาหลับแต่กูกำกับอย่าพึ่งสัก action ย้ายไปอยู่บางพลัดออกจากบ้านเดิมดีอยู่บางรักบางจากอยู่ไปทำชีวิตถ้าไม่สุขุมวิทก็จะไปอยู่วัด ผิดหวังอย่างกับพะลองกับโซลองลองลองน้อยใจชมาเข็ดแล้วรักสีชมพูไม่ฟังคำกูก็ love you too much โอเคครับเมื่อกี้เห็นพี่มาเฟียเต้นไปแล้วนะครับน้องๆลุกเต้นได้ถ้าเต้นได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเพลงเมื่อกี้พี่มาเฟียเต้น too much ไม่เท่าไหร่ขอเชิญพี่มาเฟียมาเต้นกินตับอีกรอบหนึ่งครับมา ผมรู้ว่าคุณชอบนะ ตับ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 เออ ตับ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 โอ้คนสวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียดครับไปนั่งเถอะครับไป
ค่ะเป็นไงคะพี่ๆวันนี้สนุกกันไหมคะ
พอแล้วครับ ครับ <laughs> สนุกไหมครับ
สนุกไหมคะสนุกมากเลยเนาะค่ะวันนี้พี่กอฟก็ไม่ได้มาแค่มอบเสียงเพลงเนาะให้กับน้องๆ
สนุกมากครับ
ก็ยังมีของมาเตรียมให้น้องๆกับทุกคน
ครับ ใช่แล้วครับผม
อีกเนาะเป็นอะไรเอ่ยคะพี่กอฟ
ก็นี่แหละครับทั้งโต๊ะนี่เลยครับ
โอ้ของเยอะเต็มไปหมดเลย
นี่เล็กๆน้อยๆครับนี่ครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ พี่เป็นตัวแทน นะครับ
จะรับมอบของเนาะ
ตัวแทนรับมอบครับเอาครับผม
น้องแพรวมอบไหม
น้องแพรมอบดีกว่าให้น้องแพรมอบดีกว่า
น้องแพรวมอบไหม
น้องแพรมอบเลยครับเดี๋ยวผมนี่พี่ผมเป็นตัวแทนด้วยน้องแพรมอบให้หน่อย
น้องแพรวมอบหน่อยแล้วน้องแพรวให้พี่เขาหน่อยให้หน่อยน้องแพรวให้พี่เขาหน่อยให้พี่เขาหน่อยให้พี่เขาหน่อยแล้วโอเค
น่ารักจัง
เก่งมาก
เรียบร้อยขอบคุณมากครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาร่วมทำกิจกรรมวันนี้ก็สนุกสนานมากๆทีเดียวเลยเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
นี้สุดท้ายนี่ผมก็จะขอมอบเสื้อสวยๆให้กับพี่ก๊อฟ
โอ้เสื้อให้ผมเหรอครับ
ใช่ครับผม
ใส่ได้เหรอครับ
ใส่แขนก็ดีนะ
ใส่แขนนะใส่แขนไว้
ใส่แขนใส่แขน
โอ้ขอบคุณครับพี่ครับโอ้เดี๋ยวพวกผมจะไปแบ่งๆกันใส่จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ <laughs> เรียงกันเลยครับผม
เรียนกันเลยเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอีกทีนะคะ แล้วก็ไว้มีโอกาสจะมาเยี่ยมเยียนกันใหม่เนาะมาเยี่ยมเยียนน้องๆกัน
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ฝากมาเยี่ยมกันเยอะๆนะครับมาช่วยทำกิจกรรมกันเยอะๆขอบคุณมากครับ
เมื่อกี้สนุกมากๆเลยเนาะพี่เนาะพี่มันเป็นไงคะ สนุกกันไหมคะ
เฮ้ยทำหน้าตาสนุกกันนะ
มันมากครับ
ทำหน้าสนุกกันหน่อยแล้วสนุกจริงๆนะ
สนุกสนุกสนุกจริงๆครับ
น้องๆก็น่ารักทุกคนเลยเนาะ
น้องๆเฮฮามาก
น่ารักแล้วพอเราเล่นแล้วเรา
ใจน้องสแตมมาก
รู้สึก อบอุ่นเนาะ
ใช่อบอุ่นรู้สึกเหมือนเราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้น้องเขาแบบมีแบบร่าเริงแจ่มใสอะไรเงี้ย
ครับผม ใช่จริงๆนะคือแบบว่าผู้ป่วยพิการทางสมองเนี่ยนะครับพอเราไปร้องเพลงให้เขาฟังเนี่ยมันจะมีส่วนทำให้สมองเขาแบบว่า
ค่ะ
คิดแล้วก็พัฒนาไปกับเราด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะมาส่งเสริมกิจกรรมอย่างนี้กันบ่อยๆ
อืมใช่ ใช่
ครับ
เห็นแอบเห็นพี่จุกนะมีลูกติดมาด้วยเมื่อกี้แบบติดหนึบเลยไม่ไปไหนเลยก่อนอย่างนี้อะไรอย่างเดียว
ได้มาคนหนึ่ง
ยังไงแล้วเล่าหน่อยเล่าหน่อยเป็นไงครับ
เล่าหน่อยความรู้สึกความประทับใจน้องสแตมใช่ไหมคะ
ครับผม
เป็นไงคะ
ก็รู้สึกดีครับคือส่วนตัวผมเป็นคนรักเด็กอยู่แล้วครับก็เลี้ยงหลานที่บ้านบ่อยครับผมก็เลยคิดว่าชินดีกว่าครับก็โอเคถามว่ารู้สึกไง
อืม อืม
โอ้โห hyper มากครับไม่น่าเชื่อครับ
โอ้โห อุ้มตลอดเลยเนาะ
เห็นแล้วคิดถึงไอ้ตามเพื่อนผมเลย
อุ้ย คนละแต่
หน้าตาน้องเขาไม่แน่โตมาอาจจะคล้ายก็ได้ใครจะไปรู้นะคะ
เออโตอาจจะคล้ายก็ได้ ฮะ
แล้วพี่ๆคนอื่นล่ะคะมีรู้สึกยังไงบ้างคะ
อ่ะพี่เต้
สนุกประทับใจ
ประทับใจมากครับคือชอบมางานพวกนี้แล้วสนุกมากแล้วก็เป็นอะไรที่ตอบแทนสังคมดีแล้วก็น้องๆพวกนี้
อื ม
ตอนแรกนึกว่าจะแบบว่าไม่ค่อยเข้าใจไม่ค่อยสนุกกับเรากลายเป็นว่า happy มากสนุกสนานมาก
โอ้ happy ยกไม้ยกมือ
น้องเขา enjoy ค่ะจริงๆทุกคนนี่แบบ
แปลกใจมาก enjoy กันมากจริงๆ
เต้นกันหน่อยออกมาเต้นกันหน่อยเลยเนาะ
ครับอ่ะพี่เอกกับวงธนงว่าไง
ดึงล่างเลย
ผมรักเด็กครับผมแล้วก็ เด็กๆน่ารักมากโดยเฉพาะน้องสแตมครับก็ น้องเขา การตอบรับการอะไรดีกว่าที่คิดดีกว่าที่คิดเยอะครับก็ น้องๆน่ารักครับผม
วงธนงไง
แล้วก็ผมคิดว่าแบบเหมือนวันนี้เรามาให้ แต่กลายเป็นว่าเราได้รับมากกว่าที่เราจะให้อีก
อืมหล่อมากค่ะหล่อมาก
น้องเขายิ้มเราก็ชื่นใจ ใช่
อืม ประทับใจกันมากๆเลยนะคะแล้ว
ฮะ
ตอนที่เห็นพวกพี่ๆเนี่ยแบบร้องเพลงกันอะไรเงี้ยเห็นแอบใช้เจ้าตัวApple iPhone iPad อะไรอย่างงี้มาสร้างเสียงเพลงให้น้องๆเนี่ยไม่ทราบว่าพี่เนี่ยใช้โปรแกรมอะไรกัน
อ๋อ
พวกโปรแกรมดีเจเนี่ยตั้งแต่ดั้งเดิมเขาก็จะออกแบบมาให้คู่กับ Mac อยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
การใช้งานง่ายๆแค่เสียบปลั๊กปุ๊บใช้ได้เลยไม่ต้องลง driver อะไรมากมายให้ยุ่งยาก
ปั๊บปาดับปั๊บปั๊บไปเย่เย่
ก็จะทั่วไป
ปั๊บปาดับปั๊บปั๊บไปเย่เย่
พี่ก๊อฟคะ
จ๋า
เวลาพี่ก๊อฟเนี่ยแต่งเพลงฮิปฮอปอะไรอย่างเงี้ยโดยปกติเนื้อเพลงเนี่ยมันจะมีความยาวแล้วก็เนื้อหาที่เยอะแล้วก็ต้องทำให้มันสอดคล้องกันพี่ก๊อฟและพี่ๆทุกคนเนี่ยมีแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงยังไงบ้างคะ
อืม อืม แรงบันดาลใจจริงมันก็มาจากการเดินทางบางทีพี่เดินทางพี่ก็ เอาไอผง iPad อะไรเงี้ยมานั่งดูหนังนั่งอ่านหนังสือจาก iPad เดี๋ยวนี้มันสะดวกมันเก็บข้างในได้หมดไม่
ค่ะและตอนนี้พี่ก๊อฟและพี่ๆทุกคนเนี่ยมีผลงานอะไรมาอัปเดตให้แฟนๆได้ฟังได้ชมกันหน่อยไหมคะตอนนี้
นี่เข้า YouTube นะครับใช้ TrueMove 3GS คุณ เข้า YouTube นะครับไป search หาวงอะไร
วงธนงครับ
วงอะไรคะ
เพลง
เรียนพิเศษครับผม
แน่นะครับเพลงใหม่ที่เพิ่งออกมาร้องโชว์หน่อยครับมา
ไหนโชว์หน่อยค่ะพี่
ความรักคือการเรียนรู้เธอมีชู้เธอเรียนพิเศษ คบกับฉันนั้นเป็นเกรดเธอเลยต้องทิ้งไป
ต้องทิ้งไป
ฉันแล้วมันไม่รู้เธอเลยเจ้าชู้เลยจะเป็นบ้าใหญ่เพราะฉะนั้นฉันก็เข้าใจว่าเธอน่ะ
โอ้ยเพลงพี่เขาเจ๋งมากๆเดี๋ยวหนูต้องกลับบ้านไป search หาแล้วค่ะตอนนี้
search เข้า YouTube เครือข่ายอะไรครับ
TrueMove H 3G+ ค่ะ
3 4 ของเขาดีจริงครับ
สำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่กอฟและเพื่อนๆพี่กอฟทุกๆคนเลยนะคะที่มาสัร้างความสนุกสนานนะคะให้กับน้องๆแล้วก็มอบเสียงเพลงเนาะ
คร บขอบคุณมากครับ จ้ะ
เต้นกันสนุกสนานกันทีเดียวส่วนเพื่อนๆนะคะก็อย่าลืมไปเป็นเพื่อนของพวกเรานะคะได้ที่ Facebook นะคะโดยที่เข้าไปที่ Facebook.com/istudiotv หรือว่าจะติดตามพวกเราได้ที่ Instagram Twitter หรือแพดค่ะส่วนอาทิตย์หน้าห้ามพลาดโดยเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าเราจะมีอะไรใหม่ๆนะคะเด็ดๆน่าสนใจแต่มาเฟียขออุบไว้ก่อนค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาเฟียแล้วก็พี่กอบและเพื่อนๆ
เดี๋ยว จะไปแล้วเหรอ
จะไปแล้วค่ะ
ยังเดี๋ยวขอแรปปิดรายการ
อ๋อโอเคจัดเลยค่ะ
อย่างงั้นสวัสดีก่อนล่วงหน้าครับสวัสดีครับเอาจัดไป
สวัสดีค่ะ
เอากองมา เอ้ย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  ตามชาแล้วกันนะครับวันนี้เราก็อ่อนเพลียแล้วเราไปกินเบียร์ไปที่ไหนก็ว่าไป วันนี้น้องสนุกกว่าการ์ตูนเหมือนพวกเราเป็นการ์ตูนอยู่ในเรื่องนาเนียไง
เออ
ว่าไปตอนนี้ก็จะลาแล้วตอนนี้ผมขอลาแล้ว bye bye
บายบาย
ตอนนี้ลงด้วยสระเอียพี่จุกครับมีอะไรจะบอกน้องมาเฟียอ่ะพี่ก็บอกไป
<laughs>